วน่ารักมากนะครับจากกามิกาเซ่นะฮะที่ทำให้หนุ่มๆตอนนี้โอ้โห ระทวยทั้งประเทศต้อนรับเลยดีกว่าครับกับ AB Queen ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ เป็นไงล่ะ
มีอะไรอยากจะพูดต่อไหม
ไม่ก็ confirm ครับ
<laughs> เอา
หลักฐานมันฟ้องครับผม
นั่นน่ะสิอ่ะก่อนอื่นนะคะให้น้องๆแนะนำตัวก่อนดีกว่านะ
อ๋อ ครับ
ก็ชื่อเอพริลนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อายุ 17 ปีค่ะ
นี่เลยทักทายคุณผู้ชมชาวสยามเด็กเล่นและ
ค่ะ
True Music ได้เลยครับ
สวัสดี
น้องเอ
ค่ะ
ค่ะ
พิว17 นะครับผมย้ำนะครับว่า 17 นะฮะ
เน้นให้รู้ว่า อ่ะต่อเลยค่ะอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็บูมค่ะอายุ16ค่ะ
16 นะครับเอพิวกับบูมนะเอ้าเอพิวกับบูม
อ่ะ อ่ะ
ไหว้ป้าสิลูก
กำลังจะบอกเลยว่าอย่าพูดอายุหนู ร้ายมาก
เออ
โอ้น้องๆน่ารักสดใสนะคะ
เจนใหม่เจนใหม่
เจนใหม่แล้วหลายคน่อาจจะเคยได้ดูน้องๆเขาร้องเพลงหรือว่าดูใน
ใช
MV แล้วต้องรู้ว่าน้องๆเนี่ยร้องเพลงเพราะแล้วเต้นเก่งด้วย
ใช่ ถูกต้องความสามารถในเรื่องของการเต้นและร้องเพลงนี่สุด
นะคะ สุดยอดเลยถ้างั้นถามก่อนดีกว่าว่ามารวมตัวกันได้ยังไงสำหรับสองสาว
ๆใช่ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยมันเริ่มจากว่า พิวกับบูมนะคะไปออดิชั่นที่คามิกาเซ่
คามิกาเซ่ใช่
ฮะ
แล้วก็ไปเจอกันที่นั่นคือจริงๆแล้วก็รู้จักกันอยู่นะก่อนหน้านั้นแล้ว
คือก่อนหน้าที่จะเข้าไป RS เนี่ยก็คือรู้จักกันก่อนอยู่แล้วแต่ตอนที่ไปออดิชั่นเนี่ยไม่ได้นัดกันนะ
ใช่ค่ะ ไม่
ไม่ได้นานค่ะ
คือแยกกันไปก็ไม่รู้ว่าเพื่อนก็จะไปเราก็จะไป
ก็แบบ ใช่แล้วก็
ก็ไปออดิชั่นกันแล้วไปปะกันที่นั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบเอ๊ะนั่นมันเอพริลนี่นา
เออแล้วก็แบบบูมนี่นาอะไรอย่างเงี้ยไม่
คือไม่ได้เจอ
อ๋อ
เจอกัน 4 ปี
กัน4 ปีค่ะ
อุ้ยเหมือนในหนังเลยอะ ให้เมย์พี่นี่น่ะให้นุ่นบูมนี่น่ะอ๋อแล้วพูดพร้อมกันด้วย4 ปีแล้วเจอกันแล้วยังไงครับ
เออ
ก็เหมือนจริงๆแล้วเราออดิชั่นเข้ามาคนละเออ
คนละโปรเจกต์
โปรเจกต์
ใช่ค่ะ
ก็คือยังเจอกันนะ RS ก็ยังคนละโปรเจกต์ยังแยก่กันออดิชั่นอยู่ดี
ใช ใช่
นะฮะ
แต่ว่าพอเริ่มเข้ามาซ้อมเนี่ยก็เขาจัดเวลาซ้อมแบบพร้อมๆ
อืม
พร้อมกันเรียนด้วย
กันเพราะว่าอายุ
อืม
กัน
เท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เลิกเรียนก็มาพร้อมกันก็เลยแบบ
อ่าใช่
อืม
เขาผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่า
เข้ากันดี
เนี่ยสองคนนี้ส่วนสูงก็เท่าๆกันนะ <laughs>
เออสนิทกันด้วย ใช่ไหม
ก็ดูเหมือนเขาก็เลยให้พวกเราลองออดิชั่นอีกรอบแต่ว่าลองทำเป็นคู่
อ๋
อ๋อ
แล้วก็ใช่ค่ะ
อ
ใช่
เห็น
เออเพราะว่าก็ทำไมไม่ทำแบบเยอะๆเลยอ่ะ5 คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เดี๋ยวลูกค้าไป
เพราะว่าไม่มีใครสูงเท่าเราแล้วค่ะ
อ๋อไม่
ใช่ค่ะ
ส่วนสูงเรา
นะไม่ ผมว่าเด็กของกามิกาเซ่เนี่ยเจนเนี้ยเขาจะเป็นแบบออกแนวตัวเล็กน่ารัก
จะให้พวกเราไปอยู่กับพวกพี่ๆ Kiss Me Five ก็แบบคงแบบ
เราก็ส่วนสูงไม่
ตรง
หาย
ถึง
นั้น
ใช
อ๋อ่
ก็
ใช่
เออ Kiss Me Five สูงเนาะ
เห็นใช่
Kiss Me Five ก็ต้องไปอยู่กับน้องแก้ว
ขายาว
มันใกล้ๆกันไงถ้าเกิดสมมุติจะต้องอยู่ส่วนสูงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
นะฮะก็เลยเป็น2 คน
ใช่ค่ะ
2 คนก็เลยซ้อมกันมานะครับแล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า AB Queen อ่ะ
อ๋อก็คือตัว A ก็คือ April ค่ะ
ค่ะบีบีก็บูม
อ๋อ โอ
อ๋อ
้
อ๋อเราเพิ่งรู้นะเนี่ยจริงด้วยอ่ะ
นี่เราก็เมื่อกี้เราก็นั่งเถียงกับทีมงานอยู่มาจากอะไรวะ
ใช่
อ่านว่าอะไรนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันไม่น่าจะเป็นแอปควีนแหละมันต้องเป็น AB แหละนะแต่ AB มาจากอะไรอ๋อ
ก็เป็น AB Queen ใช่
ใช่ค่ะ
เคลียร์เลยนะฮะ
ไหม นะคะแล้วซ้อมกันนานไหมรวมตัวกันนานไหมกว่าจะได้ออกซิงเกิลแรก
อืม
ก็ก่อนปล่อยซิงเกิลก็ประมาณปี
ออกมา
ใช่ค่ะก็เป็นศิลปินฝึกหัดกันประมาณปีหนึ่งแล้วก็อีก
ฮะ
อ๋อ
ประมาณสักแบบ5 เดือนก็ซ้อม
แสดงว่าตั้งแต่16
ใช่ใช่
15ก็เข้าไปอยู่ในค่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
รู้ว่าตัวเองชอบเรื่องของการร้องเพลงและการเต้นเนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
นานก็คือเหมือนแบบไม่ได้คิดว่าจะไม่แบบคือไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองชอบแต่ว่าเหมือนแบบทำไปเรื่อยๆแล้ว
จะมาเป็นนักร้อง ใช่พอได้โอกาสพวกเราก็แบบไม่อยากพลาดโอกาสไปเพราะเหมือนพอมีโอกาสก็น่าจะรีบคว้าเอาไว้เพราะ
เออ
อือฮึ
มันไม่เสียหายใช่ไหมคะเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็บอกตลอดว่าถ้าในเมื่อเรามีโอกาสอยากจะทำอะไรให้รีบทำเพราะว่าพอโตขึ้นน่ะจะไม่มีอะไรให้เรามาแบบนั่งเสียใจว่าเนี่ยทำไมไม่ทำทำไมทำอันนี้ไปแต่จะมีแต่ว่าทำไมเรายังไม่ได้ทำ
ฮะ
อ่า
อือ
ก็ถ้าได้มีเวลาก็ให้รีบทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรียกได้ว่าก็ที่บ้านสนับสนุนด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ให้โอกาสมีแบบเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ค่ะก็ตั้งแต่เด็กๆพวกเราก็เรียนร้องเพลงเรียนเต้นแบบชอบก็
อ๋อ
อือ
ที่บ้านก็ชอบแบบจัดงานอันนี้ก็ชอบไปร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วเด็กๆคิดไหมว่าโตขึ้นมาเราจะเป็นนักร้อง
ม
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดนะคะก็เหมือนแค่พวกเราอยากทำเพราะพวกเราชอบก็เลยทำใช่
จริงเหรอแต่ว่าน้องๆร้องเพลงเพราะทั้งสองคนเลยนะไม่เคยคิดว่าเอ้ยร้องเพลงเอ้ยเราร้องเพลงเพราะนะเราจะ
เป็นกรรมพันธุ์ค่ะ
เฮ้ยอย่างเพื่อนพี่อย่างเงี้ยอย่างแบงค์แบ็ควานิลาเนี่ยเขาฝันมาตลอดเขาจะต้องเป็นนักร้อง
ต้องไม่เป็นนักร้องอะไรเงี้ย เออ อ่า
เพราะเขาข้างบ้านเขาในหมู่บ้านไล่เขาหมดอ่ะเพราะว่าเขาร้องแหกปากข้างบ้านรำคาญ แล้วตอนนี้เขาเป็นศิลปินแล้วอย่างนั้นเขามีแบบ plan ชีวิตเขาเข้าประกวดเขาอะไรเงี้ยเขาอยากเป็นนักร้องอย่างนี้ไม่อยากเป็น
อ่า
แต่คือเหมือนพวกเราสองคนชอบร้องชอบเต้นอยู่แล้วชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเหมือนทำมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เหมือนไม่คิดอะไรมากอะไรเงี้ย
ครบมากครับเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังมาอย่างดีนะฮะแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างดีคือร้องก็ได้เต้นได้ดนตรีด้วยไหม
นะ ใช่ ใช่
เล่นค่ะ
เล่นค่ะ
บ้า ตาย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 
อันนี้เกิดมาเป็นเพื่อเป็นศิลปินแล้วล่ะถ้าขนาดเนี้ยเนาะเออเล่นดนตรีอะไรกัน
เล่นดนตรีอะไรกันครับเปียโนแน่นอนเลย
ใช่
ก็จะเล่นเปียโนแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีฮาร์ปอะค่ะ
อ๋อฮา
ใช่ฮาร์ปที่แบบเป็น
ที่เป็นแบบ
ใหญ่ๆแล้วก็เป็นเส้นๆดื้อๆใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบตริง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 สวยนะ
ทั้งคู่เลยเหรอ
เออเออเออ
อ๋อหนูเล่นเปียโนกับเล่นฟลุตค่ะฟลุต
โอ้ยเป็นดนตรีแบบ ฟังแล้วแบบมีความสุขอะเสียงมันจะแบบเพราะๆอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ ใช่ใช่ อย่างบ้านคิวอ่ะเด็กๆผมก็เล่นดนตรีครับอ๋อเคาะกะลาครับผม
เล่นอะไรพี่
หนูก็เคาะค่ะ
นี่พื้นฐานทางด้านดนตรีมาครบมาก
เออเออ นั่นน่ะสินะ
นะฮะจนวันนี้มาเป็นศิลปินแล้ว เราได้เป็นนักร้องและได้ฟังเพลงได้ดูมิวสิกวิดีโอคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ก็
คุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจค่ะแบบที่บ้านก็ให้ความสนใจ
อืม
ก็แบบเหมือนแบบเวลาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบในช่องไหนเปิดดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยวันนี้นะไปสนามเด็กเล่นเนี่ยอย่าลืมดูนะก็เมื่อกี้ได้ยินคุณแม่พริวโทรบอกคุณยายเนี่ยยายอย่าลืมเปิดช่องนี้
อ๋อ ครับ ฮะ โอ้
อ๋อ
ดูนะอะไรเงี้ย
โห นะฮะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคาบเกี่ยวนะ
เอาก็สนับสนุน ค่ะ
คือ 16 17เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการคาบเกี่ยวในเรื่องของการเรียนทางแยกเป็นรอยต่อเงี้ยเราแบ่งเวลากันยังไงในเรื่องของ
นั่นน่ะสิ
ต้องรับภาระหนักในการเป็นศิลปินเราแล้วก็เรียนหนังสือด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
คือเหมือนไม่ให้อยู่เฉยๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าปกติเวลาไปถ้าไม่ได้เป็นศิลปินเวลาไปโรงเรียนก็จะกลับมา
และเล่นเกมบ้าง
เล่นคุยกับเพื่อนแล้วค่อยทำการบ้านตอนทุ่มหนึ่งหรือ6
ใช่
โมงอะไรอย่างงี้แต่พอเป็นปุ๊บก็ทำการบ้านตั้งแต่แบบที่โรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้
แต่พอ
อ๋อต้องรีบ
ย
ค่ะจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าแบบการที่เราเป็นศิลปินทำให้เราแบบโตขึ้นเพราะว่าเหมือนเราต้องจัดเวลา
ใช่ไหม มีความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปกติกลับบ้านก็เหมือนที่เอพริลบอกจะต้องกลับไปเล่นเกมดูนะโอ๊ยเดี๋ยวอีกการบ้านมีเดี๋ยวอีกค่อยทำก็ได้แต่พอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้นะทำต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเล่น
อ๋
อื
หรือ
อ
แล้วพี่
ม
ว่า
รู้สึกว่ามันทำให้เหมือนเราตั้งใจเรียนมากขึ้นด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะเหมือนจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แบบบังคับว่าเนี่ยหนูต้องเป็นนักร้องนะหนูต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราเลือกเองที่เราจะแบบเป็นนักร้อ่งงั้น
ใช
อืม
เราก็ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องเราจะได้สิทธิพิเศษครูหนูยังไม่ได้ทำการบ้านเพราะหนูเป็นนักร้องนะอย่างเงี้ยแบบหนูเป็นนักร้อง
เออมันไม่แฟร์
เออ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 
ใช่ค่ะ ก็เหมือนจริงๆแล้วเราเหมือนแบกภาระเพิ่มขึ้นมาอีกงั้นเราก็ต้องทำให้คุณครูที่โรงเรียนเห็นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเนี่ยเราสามารถทำในสิ่งที่เราชอบได้แต่ว่าเรื่องเรียนเรื่องทุกอย่างเราก็ยังดีเหมือนเดิมนะอะไรอย่าง
จริงจริง อ่
อนาคต
เงี้ย
า
หนูต้องประกวดนางสาวไทย พี่ว่า
ทำไม
การตอบคำถามแบบว่ามันโอ้สุดยอดอ่ะ
ฉา
คุณ
เออเออเออ
ฉาน นะโอ๊ย
คุณแม่บูมเคยประกวดนางสาวไทยค่ะ
จริงเหรอ คุณแม่บูม
คุณแม่มาป่ะวันนี้
คุณแม่ดูอยู่ที่บ้านค่ะฮัลโหลมาม
จริงเหรอี
นี่ครับ คุณแม่เคยประกวดนางสาวไทยด้วย
โอ้ตายแล้วถึงว่าสินะคะอ่ะแต่น่ารักมากเลยนะเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะน้องๆสมัยนี้ไอ้นะ
เออ นี่เผาเพื่อนนะเนี่ย นี่เผาเพื่อนนะเนี่ย
ไม่ได้เผาค่ะ
ถือโอกาสขอนิดนึงเลยนะเอวิวนะสองคนชอบสไตล์ดนตรีแบบไหนครับ
นะ เออ
ปกติที่เราฟังที่เราชอบร้องอย่างเงี้ยเราชอบแบบไหน
จริงๆ
อืม
จริงๆชอบ
ชอบหมดเลยชอบไปเรื่อยเลยค่ะชอบหมดเลย
ไปเรื่อยเลยอะ ชอบคลาสสิกด้วยชอบป๊อป
คือฟังทุกแนว
ฟังหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วชอบร้องอะชอบแบบไหน
ร้องทุกแนวค่ะ
ร้องทุกก็
ทุกแนวเลยเหรอ
นี่เอพริลร้องแบบออเปร่าแบบไม่ใช่บรอดเวย์ด้วย
ออกบรอดเวย์
3 4
เอาเลยเหรอคะ
<laughs> เอาเลย
เอาใหม่นับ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 ใหม่
เอาใหม่
มันต้องแบบ
หนึ่งไม่ต้องนับแบบนี้ค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ่ะ Whenever I see someone less fortunate than I พี่คือมันเป็นสไตล์แบบเหมือนเล่นละครเวที
เออ
เฮ้ยไม่
อะไรอย่างเงี้ย
ผมนึกออกว่ามันจะมีแบบ
แต่เมื่อกี้เพราะมากเลยอ่ะ
dynamic ในเสียงเยอะกว่ามัน
เออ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 
feel มันจะแบบ
มันจะแบบ
มันจะแบบว่าแฮ่ช่วยเฮ้ยแบบอย่างเงี้ยคือนึกออกว่ามันจะต้องใส่อารมณ์เยอะมากเหมือนกับเรากำลังจะบอกเล่าอะไรให้กับคนดู
จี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 อย่างเงี้ย เออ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 
ใช่ใช่ใช่
เหมือนละครเวทีแบบ
แต่เพราะดีนะ
เฮ้ยโหสุดยอดอะ
นะเก่งมากเลยอะ
แบบได้แฮ่ได้แฮ่อย่างเงี้ย
โอเครวมตัวเรียบร้อยจนออกมาเป็นซิงเกิลแรกนะพูดถึงซิงเกิลนี้กันหน่อยดีกว่า
อือฮึ
ค่ะก็ซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะงี่เง่าเขาจะยากเรื่องมากแล้วรักไหมค่ะ
ค่ะ เข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมค่ะ
<laughs> พี่คิวสุดเลย
งี่เง่า เข้าใจยาก
เรื่องมากเลยนะ
เรื่องมาก
เออ
แล้วรักไหม
แล้วรักไหม
เออ
คือ
ต้องตอบอีกเหรอ คือน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่มันจะมีปัญหาตอนดาวน์โหลดนะหนูๆนะรีบๆจดกันไว้นะชื่อเพลงนะ
คือ
เรื่องนี้มันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวเราสองคนอะไรยังไง
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะชื่อเพลงเนี่ยมาจากท่อนฮุก
อืม
ใช่
อือฮึ
ท่อนฮุกร้องว่างี่เง่าเขาจะยากเรื่องมากแล้วรักไหม
ใช่ แล้วรักไหม
ก็เนื้อหาจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องร้องให้แฟนหรือร้องให้ใครจริงๆร้องให้พ่อแม่ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับ <laughs> บางทีเราจะ
โห ระยะประชิดเลย ครับ
ค่ะเนื้อหาก็ประมาณว่าเหมือนกับเหมือน
ที่เรา
ที่เรางี่เง่าเข้าใจยากเรื่อง
งี่เง่าเข้าใจยากอะไรเงี้ยบางทีเหมือนเราทำเพราะว่าเราอยากให้เขาสนใจ
แต่ว่าประเด็นหลักเลยนะคะกิมมิกหลักก็คือเหมือนกับผู้หญิงมี
อ๋อ
พี่สงสัยมานานแล้วน้อง
ไว้รัก
อ่า
ไม่ได้มีไว้เข้าใจ
ไม่ได้มีไว้เข้าใจ
พี่สงสัยมานานแล้วน้องบุมมองอะไรตรงนี้เหรอ
ไม่หนูแค่
ทำไม
คิดอยู่น้องก็คิดอยู่
มองอะไรอ๋อคิดอยู่ว่า
เออ
ไม่
มองอะไร มันมีใครเขียนอะไรไว้ให้หรือเปล่า เห็นนั่งมองตลอดเวลาเลยเออ
หนูแค่แบบ ตาหนู
ทำไมนะ
หนูตาแห้งกันหนูเลยต้องมองลง
อ๋อ
อ๋อ เอาเดี๋ยวฟังกิมมิคของเพลงเราก่อน
อ๋อกิมมิกนะคะก็เหมือนผู้หญิงมีไว้รักไม่ได้มีไว้เข้าใจคือไม่ต้องเข้าใจเรารักเราก็
เออ
รักเราก็พอ
พอค่ะ
อ๋อ
ก็แบบงี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากอะไรเงี้ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรรักพอ
ได้ เนี่ยเหมือนผู้ชายชอบบ่นเอ้ยทำไมอ่ะผู้หญิงอ่ะงี่เง่าจังเข้าใจยาก
เข้าใจยากนะ เออเออเออ
ทำไมทำอย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เนี่ย
ใช่
ไม่แต่มันตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะว่าพอรักปุ๊บมันก็จะยอมทุกอย่าง
คือแบบ ต้องบอกเลย
ใช่ไง
ใช่ไหม
รักก็พอไง โอ้ยดีเลยนะเพลงนี้นะ
นี่เรา กำลังจะบ่งบอกถึงตัวผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็เหมือนจริงๆแล้วที่ผู้หญิงเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเราอยากให้เขาสนใจถ้าเราไม่งี่เง่าเขาจะยากเดี๋ยวเขาไม่สนใจ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเราเริ่มงี่เง่าเข้าใจยากก็ให้ผู้ชายรู้ตัวได้แล้วว่าคุณน่ะเปลี่ยนไป
ใช่ ว่าเนี่ย เหมือนกับเนี่ยเราสนใจเขาอยู่นะ
เออ
อือฮึ
ถ้าเราไม่งี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากเรารักไหมอะไรไม่ผิดเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เออ
คือแบบผู้ชายห้ามบ่นเด็ดขาดว่าทำไมอ่ะเธองี่เง่าจังทำไมถึงเข้าใจยากที่เราเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราสนใจเขา อืม
แล้วสนใจแบบทำเป็นแบบปกติไม่ได้เหรอ คือเข้าไปแบบคนธรรมดาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ มันจะเหมือนคนทั่วไปค่ะ
มันจะเบื่อมันจะใช่
มันจะเบื่อเหรอ
ก็แบบ น้ำไหมคะ
อ๋อมันต้องแบบ ไม่อ่ะไม่กินน้ำร้านนี้อ่ะไม่อ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเหรอมันต้องแบบอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าเขาจะจดจำค่ะ
เอออ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองของน้องๆในวัยนี้ไงที่แบบเวลามีความรักมันแบบอย่างนี้ไง
อ๋อ เออเออเออ เหมือนที่เขาบอกว่าเวลาไปกินข้าวอะไรเงี้ยผู้ชายต้องแบบเปิดขวดน้ำให้ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะใส่ใจหน่อย
เออใส่ใจรายละเอียด เฮ้ยเขาเปิดไม่ได้อ่ะตัวเองเปิดให้หน่อยดิ
เอาเรื่องแค่นี้อะ
เวลาเขาไม่อยู่เห็นบิดป้าบป้าบเลย เออนะแต่พออยู่กับเราปุ๊บเปิดไม่ออกเออเปิดไม่ออก
นะคะแต่ว่าพูดถึงเพลงนี้เป็นเพลงสนุกสนุกนะและเห็นใน
เออ ฮะ
MV น้องๆมีเต้นแบบ tap มีเต้นอะไรอย่างงี้
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหม
แทบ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 
อืมอืม
นี่ไงที่เขาใส่มานะคะ
โอ้
ทำไมถึงเลือกการเต้นแบบ tap สำหรับเพลงนี้ล่ะ
มันแปลกดีค่ะ
ก็เหมือนยังไม่ค่อยมีคนเต้นใช่ค่ะแล้วเหมือนพวกเราเต้น
อ๋อ เต้นเท่าไหร่เนาะ
tap กันเป็นอยู่แล้วตั้งแต่เข้ามาคำนี้หรือว่ามีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคือเราสองคนพี่เขาก็จะให้เขียนความสามารถพิเศษเต้น
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วเขาเห็นว่าพวกเราเต้น tap กันได้ทั้งสองคนงั้นก็น่า
อ๋อ
อืม
สนใจน่าจะเอามาแบบรวมกันในเพลงนี้
ในเพลง
โอ
ซิงเกิลแรก้ใช่ค่ะ
นะก็เวลาเขียนใบโปรไฟล์ตัวเองเขาจะให้กรอกรายละเอียดความสามารถอะไรเงี้ยโอ้ยกรอกนานเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่คิวบอกว่า
ผมกรอกนานมาก
เพราะว่า
นึกไม่ออก
<laughs> นึกว่าความสามารถเยอะโธ่
ไม่ใช่คือนึกไม่ออกมันมีอะไรอยู่บ้างวะ
มีไหม
<laughs> ไม่ค่อยมีอ่ะ
<laughs> ก็ว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬามากกว่าเด็ก
แต่ว่าน้องๆสมัยนี้เขาความสามารถกันเยอะไงใช่ไหม
เยอะ skill เยอะมากถูกปลูกฝังมาจากครอบครัวถือว่าเป็นข้อดีมากนะครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
นะสไตล์เพลงตอนนี้เนี่ยที่เราร้องกันอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ป๊อปค่ะ
ป๊อปใสๆน่ารักเนาะแล้วก็ผ่านไปอีกระยะหนึ่งค่อยไปแบบป้าเขา
โอ้ย
โตแล้วไงป้าเขาก็ออกแนวแบบเอ้ยเออนิดนึง
ป้าห่อเลยอ่ะ
เออป้า
แก่กว่าเยอะเลยอ่ะ
โอ้เยอะนะ
พอแล้ว
แต่ยังหน้าเด็กค่ะยังสวยสาวตลอดค่ะ
อุ้ย น้องบุ๋มน่ารักอ่ะ เป็นไงเราดูใกล้กันปะ
อายุนี่ต่างกันประมาณโอ้เกินครึ่งรอบอะ
จะบ้าเหรอ ไม่เกินนะคะทุกคนไม่เกินนะคะไม่เกินค่ะ
เกินครึ่งรอบอะไม่เกินเหรอ ไม่จริงหรอก6 ปีอะเห็นจะได้อะต้องมี
จริงค่ะไม่
<laughs> อ่ะโอเคครับเราคุยกันมาพอสมควรแล้วกับ AB Queen นะเดี๋ยวเราเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าก่อนที่จะกลับมาคุยกันต่อหลังจากเราดูมิวสิกวิดีโอของน้องๆเขาตอนนี้เล่นหนึ่งเกมดีกว่าครับทิชาครับ
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วเล่นกันตอนนี้เลยเหรอ
เล่นเลย
รับเลยป่ะ
เออก็ให้ส่ง SMS ก่อนก็ได้อะ
หรือว่าช่วงหน้า ช่วงหน้าแล้วกันนะเพราะเราเดี๋ยวเราจะให้น้องเขาแข่งกันไง
โอเค
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นส่ง
้
SMS เข้ามาแล้วกันนะคะพิมพ์ S เว้นวรรค1ถ้าคิดว่าน้องเอพิวจะชนะ
อ่าฮะ
หรือว่า S เว้นวรรค2ถ้าคิดว่าน้องบูมจะชนะส่งมาที่8787จ้ะ
ครับ ก่อนที่เราจะไปดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้ทั้งสองท่านอยากจะพูดอะไรครับ
อ๋อก็เพลงซิงเกิลแรกของเรานะคะงี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมสำหรับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน
ก็ เขาจะยากเรื่องมากแล้วรักไหม
โอ้โห
339090นะคะโดยเฉพาะคนที่กำลังคิดว่าจะจีบผู้หญิงนะคะพวกเราแนะนำถ้าฟังเพลงนี้เนี่ยจะโปรชัวร์ป้าเพราะว่าจะเข้าใจผู้หญิงอย่างชัดเจนค่ะ
อือฮึอ่ะไอพิวครับ
ค่ะ ก็เอพริลก็ ขอให้สนุกแล้วกันค่ะ
เออได้เลย
ก็เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะว่าใครจะชนะแล้วกัน
ครับ
เออนะคะเชียร์มาได้
โอเคไปตอนนี้ดีกว่าไปดีกว่าครับเพลงนี้จาก AB Queen ครับงี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมไปเลย
เออ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น้อยมีน่ารักอ่ะ
เป็นการผสมผสานกันที่มันลงตัวนะในเรื่องของการเต้นแท็บนะแต่ทำไมทั้งสองท่านจะต้องแบบ
ใช่ กรีดการ์ดอะ
นี่งานจะ ได้ไม่ได้ต้องกล้าไอ้ทำไมอ่ะ เห็นตัวเองในทีวีมันดูเขินมันดูแปลกหรือมันยังไง
เออ ใช่เออ
มันหลายๆอย่างผสมผสานกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขินว่ะเขิน
ครั้งแรกที่เราได้ดูมิวสิกวิดีโอตัวเองรู้สึกไง
มันจะแบบ
เออ
อยู่
กรี๊ด
กรี๊ดตอนท่อนไหนท่อนเต้นรำนะ
คือเหมือน
ทุกท่อน
ไม่ค่ะก็เหมือนหนูว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะถ้าแบบเราไปดูแบบตัวเองตอนแบบ
ใช่
มันจะรู้สึกแบบ
รู้สึกไม่ชินอ่ะ
อืมใช่แบบ
เนาะ
เขินเขินเนาะ
แล้วฟังเพลงเราผ่านแบบวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกรู้สึกไง
เออ
แปลกเหมือนกันค่ะแบบเอ้ยทำไมมันมีเสียงเราอยู่ใน
ตกใจ
ไอ้ผมว่าน้องเขาใช้ได้นะเขาแปลกอยู่เหมือนกันนะ
เออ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 
แต่มันเป็นความรู้สึกดีแหละผมว่าสำหรับศิลปินทุกคนจุดแรกเลยนะมันเป็นจุดที่แบบจำมากที่สุดแล้วแหละได้ดูงานตัวเองหรือว่าได้ฟังเสียงของเราผ่านทางวิทยุอะไรเงี้ยนะ
เออ ใช่นะ
มันเจ๋งมากอ่ะ
อ่ะแต่เพลงน่ารักนะเมื่อกี้นะ
น่ารักน่ารักแต่ว่าน่าสนใจว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนเป็นช้าซึ้งๆหรือแบบ
นะคะ มี เตรียมเตรียมไว้บางอย่าง
น่ารักแบบรุ่นพี่โฟมดอะไรอย่างงี้หรืออะไร
ค่ะ
เออ
เงี้ย
ก็เหมือนจะแอบบอกนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อยากให้คนช่วยติดตามผลงานพวกเราต่อไป
ค่ะ
เพราะว่าซิงเกิลที่2ของพวกเราเนี่ย ก็จะเอาเครื่องดนตรีมาเล่นก็อย่างเช่นเปียโนกับฮาร์ป
เปียโนกับฮาร์ป
โอ้โชว์ความสามารถสุดฤทธิ์
ค่ะ ก็อยากให้ติดตามผลงานของ AB Queen เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ครับผม นะมันเข้าใจน้องเขาเขาพูดลำบากน้องบูมเขาใส่รีเทนเนอร์อยู่
ทำไม
ผมเข้าใจน้องเขาเพราะว่าผมเคยใส่มาจัดรายการ
นี่ไม่อยากจะบอกเขาฟันหนูล้ออยู่ด้วยค่ะ
ไปถอดเดี๋ยวนี้เลย <laughs> โดนด่าตอนนั้น
อ่ะโอเคนะคะมาตอนนี้เล่นเกมกันแล้วใช่ไหม
นะฮะ ครับ
โอเคนะเกมคือเกมอะไรเอ่ยพี่คิว
ชื่อเกมว่าหัวไหล่หูครับสามหอ
หัว ไหล่ห
ใชู่ ให้ส่ง SMS เข้ามาครับ S วรรค1นะฮะคิดว่าเอพิวเป็นคนชนะ
อ่ะ
แล้วก็ S วรรค2ถ้าเกิดคิดว่าน้องบูมเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
ส่งมาครับ8787เชียร์เข้ามาเยอะเลยวิธีการเล่นง่ายๆมากเดี๋ยวเราสองคนเป็นกรรมการคิวกับทิชา
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ถ้าเกิดผมพูดว่าหัวให้น้องจับหูหรือไหล่ก็ได้
โอ
อ๋อคือ
อ๋
้
จับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ที่เราพูดใช่ไหม
อ มันเป็นทักษะ
อ่าอ่า
จับแขนก็ได้ใช่ไหม
อ๋อคือจับอะไรก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่สองอย่างได้แค่สองอย่างถ้าบอกหูให้จับหัวหรือไหล่ก็ได้
ไหล่กับหู โอเค
ถ้าบอกไหล่ให้จับหู
หรือ
โอ้ยก
หรือหัวก็ได้
หัวก็ได้
แต่มีแค่หัวเอ้ยหัวหูไหล่
หัวหูไหล่
ใช
ใช่สามอย่าง
่
โอเคโอเคโอเค
สามอย่างเดี๋ยวกล้องจะแคบที่น้องสองคน
ค่ะ
เราจะพูดแบบเร็วๆใครผิดแพ้เลยนะ
ไอ้ยะ
ได้แล้วสลับกันพูดนะ
ใครผิดแพ้เลยนะ
อ่ะสลับกันพูด
สลับกันพูดสลับกันพูด
ขอซ้อมก่อนได้ไหมคะ
ขอซ้อมได้ไหมคะ
เอาหัว โอ้ช้ามากอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
วางไมค์ก่อนก็ได้
อ่ะแล้วพี่ถึงไง
เอออ่ะเอาไมค์วางไว้
อ่ะมา
หู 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 หัว ไหล่ หู
อันนี้ไม่ได้ละเมื่อกี้จับไหล่ละ
ต้องตั้งสมาธิดีๆมันมี่ผลนะฮะ
ใช เอาโอเคนะพร้อมนะ
เอาไปใช้ได้ในเรื่องของแบบฟังเพลงอะไรอย่างงี้หรือว่าเต้นหรืออะไรอย่างงี้
อ่ะโอเค โอเคโอเค
พร้อมนะ มองไปที่กล้องเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะแคบแค่2คน
นะคะ
คุณผู้ชมครับช่วยดูนะครับว่าใครเป็นคนผิดนะครับเดี๋ยวคิวกับทิชาจะสลับกันให้ทิชาเริ่มก่อน
หนูก่อนเหรอ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามไหล่
หัว
หู
หู เฮ้ยฮะเดี๋ยวมันมีคอมาตอนไหนวะ
มันไหลมันระยะไกลไปมันไปไม่ถึง
เราจะห่างๆกันหน่อยก็ได้ละกันนะเอามาเป็นแบบเซตไหม
ได้ได้
ทิชา3พี่3ดีกว่า
ทีละอะไรเหรอ ได้
มันดูแบบเร็วดีพร้อมนะทิชานะก่อนเลย1
อ่ะโอเคนะ ค่ะ
2 3
หัว ไหล่หู
รอดเว้ย
เออ
หัว ไหล่หู เฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักว่ะดีดี
อ่ะต่อ หู หู ไหล่ หัว
โอ้ยมีกระตุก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 ต่อมานะ หัวไหล่ไหล่ เอ้ยพร้อมกันเฮ้ยนี่เขาพลาดพร้อมกัน
พี่พร้อมกันเลยอ่ะ
เขาผิดเขาลงมาพร้อมกัน
เออ
ผมชอบจิตวิทยานะเอ้ยยังเสมอกันอยู่เพราะว่าพลาดพร้อมกัน
เสมอเสมอ
ต่อไปตาทิชา
ตายหัว ไหล่ หู หัว
ไหล่ หู อะไร อะ บุมเดี๋ยวบุมทำอะไรอ่ะ บุมทำอะไรอยู่
เหมือนบูมส่งพลังจิตอยู่อะ
เออ
หนูก็แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บุ มครับ งวดนี้เลขอะไรดีครับผม บุมเหมือนกำลัง บุมจะหัวหรือจะหูก็ไม่รู้อะแต่นั่งแบบจริงจังมาก ถ้าหัวอยู่ข้างบนหูอยู่นี่
อ่ะก็ฉันนะเอาหัวขึ้นมาข้างบนหน่อย
หัว หูไหล่นะ
หู
โอเคไม่นั่งเครียดนะยังไม่ถึงเอ็นโอเน็ตยังอ่ะที่ชามา
ไหล่ อ่ะหัว หู ไหล่
ไหล่ไหล่ไหล่ ไหล่ไหล่อยู่ไหนไหล่อยู่ไหน
เอ้ย
อ๋อไหล่อยู่นี่
เออน้องไม่หลงกล อ่ะ หัว ไหล่ หู โอ้มันมีสมาธิมาก
ต่ออ่ะไหล่ หู หัว เขาได้หัว ไหล่หู หัวหูไหล่ ไหล่หูหัวหัวไหล่
เดี๋ยวขอใจเย็น
มันต้องเร็วแล้วหูไหล่ หัว ไหล่ หู ไหล่ไหล่หัวหูไหล่ อะไรวะเฮ้ย เขาเก่งอ่ะ นี่คิดเกมอะไรน้องเขาเก่งเขาทำกันไม่พลาดเลย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ต่อไปเพิ่มแล้วดีกว่าเพิ่มสัดส่วนดีกว่า
เป็น ค่ะ
ทีนี้เอาที่ใบหน้าด้วย
แก้มไหมคะ
ทีนี้เราระบุเลยดีกว่าถ้าบอกหัว ให้จับหัวไหล่
อ่ะเออ
ถ้าบอกหัวไหล่ให้จับหัว
หัวกับไหล่สลับกัน
เอาไม่เอาดีกว่างั้นเปลี่ยนใหม่มันดูง่ายไป
ไหล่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 หัวหัวหัว
เอาถ้าบอกหัวให้จับหัวไหล่
อ่ะ
หัวจับไหล่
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 แล้วไหล่
ถ้าบอกไหล่
จับ
จับหู
หัวจับไหล่ไหล่จับหูโอเคโอเค
ไหล่จับหู แล้วหูก็ไป
หัวจับไหล่
จับหัวโอเคนะ
จับหัว โอเคไหม
ถ้าไหล่ก็ต้องจับหัว
หัวจับไหล่ไหล่
ฟังก่อนถ้าบอกหัวให้จับไหล่
เออ
ไหล่หัวไหล่ไหล่หัวหัว
ถ้าบอกไหล่ให้จับหู
จับหู
ไหล่หูไหล่หู
ไหล่จับหู
เออ
หัวไหล่ไหล่หูหัวไหล่
เหมือนข้อสอบเลยว่ะท่องใหญ่เลยว่ะ
น้องตั้งใจมากอ่ะ
ไหล่หูไหล่หูหัวไหล่
จับไหล่ไหล่จับหูหูจับหัว
ถ้าบอกหู
ให้จับหัว
หัว โอเคนะ
เดี๋ยวนะหัว
หัวจับไหล่ไหล่จับหูหูจับหัว
จับหูหูจับหัว โอเค มา
ไหล่ ไอ้นี่มาช้ามากเลย เมื่อกี้ต้องอย่างเร็วเลย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เร็วๆนะ หู อย่าลอกเพื่อนสิเฮ้ยอาจารย์เราต้องนั่งหันคนละหน้าแล้ว
อ่ะหันไปด้านนี้หันไปด้านนี้
มองกล้องมองกล้องเราต้องมองกล้องนะเราห้ามโกงกันนะพร้อมนะ
มองกล้องมองกล้อง อ่ะ โอเค
เดี๋ยวนะ
พร้อมนะเอามือวางไว้ที่ตักก่อนนะพร้อมนะ จริงจังเราจริงจังเราจริงจังเราจริงจัง
หัวจับไหล่ไหล่จับหูหูจับหัว
ใช่ใช่ใช่แต่ไอสโลขึ้นมาอย่างนี้ไม่เอานะ
ใช่
เราไม่เอานะ พร้อม3 4หัว
เดี๋ยวหัวจับไหล่แล้ว
บูม บูมลูกบูม บูมลูก บูมจำเนื้อร้องเพลงได้หรือเปล่าเนี่ยลูก หัวจับไหล่ไหล่จับหูหูจับหัว
อะไรจับหู
โอเคไหม
อ่ะลองดูไม่เป็นไรหรอกได้แหละมา
พร้อมนะ 1 2 3หัว ผิดแล้ว
ผิดแล้ว
แพ้แพ้แพ้แล้วบูมแพ้บูมแพ้โอ้
แพ้เล ย
น้องบูมนี่เขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยกักไว้ก่อนจะไหล่หรือจะหูถ้าลงเอ้ยเอาเพื่อนลงได้เอ้ยไม่ก็ขึ้นได้เว้ย
หนูเป็นคน
อ๋อ แหมท่องให้ตาย อันแรกก็ผิดแล้วนะครับผมโอเคว่านั้นเอพิวชนะไป
เย้ นะคะ
น้องๆคนไหนที่พิมพ์ S วรรคหนึ่งเชียร์เอพิวเข้ามานะครับก็เดี๋ยวเราจะมารับสายแล้วแจกของรางวัลด้วย
ใช่แล้วนะอ่ะแต่ตอนนี้กลับมาพูดคุยถึงเรื่องการถ่ายทำ MV บ้างดีกว่า
โอ้โห
ค่ะ
เพราะว่าเป็น MV ตัวแรกในชีวิตของน้องสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
คนด้วยเป็นยังไงกันบ้างถ่ายทำกันนานไหมคะ
ค่ะ
MV ตัวนี้
22 ชั่วโมง
ค่ะ
โอ้โห
เต็มๆค่ะ
22 ชั่วโมง
เสร็จตี 4:30 ค่ะ
ใช
โอ้โห่ ซีนสุดท้ายที่ถ่ายคือซีนไหนจำได้ไหม
โหดมาก
คือเต้น tap ค่ะคือทุกซีนของที่มีเต้น
เต้น tap ค่ะ
tap กันนะ
ค่ะ
ขาไม่เปี้ยแล้วเหรอหนู
คะ โอ้โห
อ๋อ
คือแบบ
คือแบบ ตอนนั้นแบบ
เริ่มเต้น tap ตอนประมาณ
ตี 3กว่า
อย่างนั้นแบบ
คือเหมือน
แล้วข้างบ้านแถวนั้นก็ไม่ด่าหรอแม่แจ๊
มันเป็นบ้าน
อะไรมาป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
มันเป็นสโมสรร้าง
ร้างค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สโมสรร้างน่ากลัว
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
แล้วกล้าอยู่อีกเหรอตี
มาก
3เนี่ย
ก็แบบ
ก็ ก็ทีมงานเยอะทีมงานเยอะ
ระแวง
ฮะแล้วก็เลยเจอทีมงานอีกเซตหนึ่งมาแต่คนอวดผีด้วย
<laughs> จะว่าเหรอ
โผล่เข้ามาทำพิธีเปิดตาอะไรกันอยู่
นะแต่ว่าใน MV เห็นแบบมีหลายฉากมากเลย
อ๋อ
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เหมือน
ทำแบบเอาเป็นอะไรพี่คิวเป็นอะไรอ่ะ
ฟังอยู่ผมฟังมันอยู่คุณ
ทำไมอ่ะ
พูดดิ
เออมันมีหลายฉากมากเลยใช่ไหมน้องทำไมอ่ะ
อะไรก็
<laughs> ขำอะไรอ่ะ
ผมได้ยินเสียงแปลกประหลาดเข้ามา
อ๋ออ่ะโอเคเนี่ยค่ะอ่ะพูดถึงแต่ละฉากหน่อยดีกว่าถ่ายทำกัน
อ๋อ
ค่ะ
ยากไหมเห็นมีแบบวิ่งกันกลางทุ่งหญ้า
ก็ โอ้โห
โอ้ยทุ่งหญ้านี่คือแบบเด็ดมากเพราะว่าหญ้าดูเหมือน
ก็ ยาทิ่มแทงค่ะ
หญ้าที่มันแทงมากแล้วใส่รองเท้าส้นสูงแล้วบนพื้นมีหิน
เราก็ต้องทำหน้าแบบร่าเริงมากฮ่า จริงๆแล้วแบบจริงๆแล้วแบบอื้อหือมันทิ่มมันทิ่ม
ออกมาจากหญ้า ใช่คือแบบมันเลือดออกที่ขาแบบหญ้ามันทิ่ม
โอ้ ออกมาภาพสวยงามแบบนั้นแต่ตอนถ่ายทำนี่เราค่อน
ใช่ค่ะ
คือเหมือน
ลำบาก
ข้างที่จะเหนื่อย
หน้านี่ยิ้มแย้มแจ่มใสลึกๆแล้วแบบ
ใช่ใช่
โอ๊ยมันแทงอีกแล้ว
วิ่งกี่เทค
สี่ห้าเท
ไม่แน่ใจ
แต่เหมือนแบบตั้งแต่พวกเราถ่าย MV พวกเราก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนก่อนไปถ่ายตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีการเตรียมตัวไงบ้างถ้าเกิดเป็น
ก็
รีบนอน
แบบ อ๋อรีบนอนเดี๋ยวหน้าแบบไม่ใส
ใช่
ใช่กลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อย
เดี๋ยวตาลาอ๋อถ้าอย่างที่ชานี่เขาก็ต้องแบบซิทอัพ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ทำไมล่ะ เกี่ยวอะไร ไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชมอ่ะแล้ว
เอ อ นะฮะ
เมื่อกี้น้องบูมบอกว่าได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการถ่าย MV ครั้ง
ใช่ค่ะ
อะไรบ้าง
นี้มากเลย
เหมือนกับปกติเวลาเราดูในทีวีใช่ไหมคะดู MV อย่างดู
ค่ะ
G20 เต้นหรือว่าดู
เออ
ไอ้ยะ
อะไรเงี้ย
ดู G20 เต้น
<laughs> เขาพอตู พอตูดูปุ๊บพวกเราก็จะแบบไม่ได้รู้อะไรว่าจริงๆแล้วพอดู
พอตูนะพอดู กลืนน้ำลายก่อน
พอตื่น
เอาน้ำให้น้องบูมเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะก็เหมือนกับอย่างตอนที่พวกเราถ่ายเต้น tap ตอนนั้นตี 3พวกเราต้องเต้นเหมือนแบบเหมือนตอนนี้ไม่ใช่รอบที่108ที่เราถ่ายซีนนี้แล้วไม่ได้เต้นมาทั้งวันแล้วเพราะว่าเหมือนเวลาคนดูดูทีวีเขาก็เห็นรอบแรกเขาก็เห็นแค่แบบตอนนั้นเลยเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นซีนที่เท่าไหร่ของเราแล้วแล้วเต้นมากี่รอบแล้ว take มากี่
ใช่ค่ะ
take แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำหน้าให้ดูแบบสดใสตลอดเวลาไม่ว่าจะกี่
อืม
take อะไรอย่างเงี้ย
พอกล้องหมดเราก็
มืออาชีพ
เออโอเคหนึ่ง แอ
action
action
อ๋อ นี่แหละครับ วงการมายา <laughs> ไม่แต่จริงๆแล้วเราทำทุกอย่างเพื่อความสุขของทุกท่าน
ใช่ค่ะก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดเพราะก็เป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ ใช่เราอยากให้ผลงานของเรามาดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะก็เป็นมืออาชีพแล้วแหละผมว่าอ้าวแล้วเอพิวล่ะเป็นไงบ้าง
เห็นไหม
ตอนถ่าย MV
ใช่คำถามเดียวกับบูมเลยคุณได้อะไรบ้าง
จริงๆมันเหมือนได้เรียนรู้แบบการทำงานมากกว่าค่ะว่าแบบ
ใช่
อือฮึ
คือตอนแรกเหมือนเป็นศิลปินดูเหมือนจะสบายใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วแบบ แต่จริงๆแล้วมันไม่อะมันก็เหมือนทำงานอะมัน
มันเหนื่อยมาก
ไม่มันก็คืองาน
เหนื่อยมากอะเออมันก็คืองาน
นะฮะ
ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็หน้าแก่แบบพี่นั่นแหละค่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> อย่าแช่งสิคะ
ประมาณแบบ สองสามเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็ตาหน้าจะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว
ไปร้อยใหม่
<laughs> ล้อเล่นแต่ว่าจริงๆนะคุณผู้ชมบอกไว้เลยว่าอาชีพศิลปินเป็นอาชีพที่ลำบากมากเลยนะคือไม่ใช่ลำบากหรอกเหนื่อยดีกว่าเนาะอย่างที่น้องๆบอก
เออ เหนื่อย เหนื่อย ใช่
ใช่ใช่เหนื่อย
นะถ่าย MV แต่ละที
ถูกต้องแล้วก็นอนไม่เป็นเวลาทำงานไม่เป็นเวลากิน
ใช
แล้วก็
ข้าว่ไม่เป็นเวลา
ใช้คนเยอะมากด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เหมือนกับก็มีพี่ๆทีมงานใช่
ไหนจะแบบทีมงานช่างแต่งหน้าทีมกล้องเราทุกคนต้องแบบประสานงานกันหมดเลย
ใช่ค่ะก็เหมือนพวกเราก็ต้องแบบตั้งใจมากๆเพราะว่า
ใช่
อืม
เหมือนมี
ถ้าเราผิดพี่เขาก็
ใช่พี่เขาก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้
เหนื่อยไปด้วย
ก่อนเป็นศิลปินได้บอกเพื่อนๆที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ไหม
ยค่ะ ก็
ก็เงียบๆนิดนึงไม่ค่อยได้
เงียบๆนิดนึง
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเรากำลังทำเพลงแล้วนะ
พูดแบบ รอบอก
แต่เพื่อนไม่
อะไรไม่มี
อ๋อ
แต่เพื่อนหนูกับพวกเราก็จะแกล้งมีการแบบโทรไปบอกเถอะเป็นแบบใช้เป็น
เพื่อนก็ถาม
อ๋
ริงแบบเวที
ใช่ใช่
อ
คอ
ใช้เป็นเพลง
แล้วพอออก
อะไรเงี้ย
ละสาย
มาแล้วไปโรงเรียนเป็นไงบ้าง
นี่โดนแบบ
เอพิวโดนอะไร
คือนั่งเรียนอยู่ใช่ไหมคะกำลังเรียนอยู่เลยค่ะก็มีครูห้องข้างๆเดินเข้ามา
ฮะ ผู้ชาย
ครูสอนหนังสืออะค่ะ
ครับผม
แล้วเขาก็ประมาณว่าแบบเรียกไปพิวก็แบบนึกว่าพิวทำอะไรผิดแบบเออทำอะไรผิดหรือเปล่าเขาเข้าไปในห้องใช่ไหมคะทุก
เออ
ครับ
คนก็ปิดไฟมืดมากแล้วก็เปิดโปรเจคเตอร์แล้วก็เปิด
ฮะ
จริง
MV
อ๋
ปะเนี่ย
แล้วก็เรียกเข้าไปดูพิวก็แบบน่า
อ
โอ้ยน่ารักมากเลยนะ
เอออาจารย์น่ารักเนาะ
เออ
ตบมือให้อาจารย์ครับ
แสดงว่าเขาติดตามนะใช่ไหม
ใช่ อาจารย์ก็เลยเอาแผ่นซิงเกิลมาขอลายเซ็นอะไรอย่างนี้มีไหมยังไม่ออกนะเออเอาโหลดไปก่อนอาจารย์โหลดไปก่อน
อ่ะโหลดยังไง
โหลดไปก่อนโหลดยังไง
อีกทีหนึ่ง
ค่ะดอกจัน339 090อีกทีนะคะดอกจัน 339 090
ดอกจัน 339 090 แล้วกดโทรออกค่ะ
โอเคช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกันต่อครับ
เออ
S วรรค1 APU นะครับแล้วก็ S วรรค2น้องบูมนะฮะส่งมา 8787
ค่ะ
เกมอีกเหรอคะ
ตอนนี้ ไปเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาสยามเล่นสักครู่เดียวครับ
ไปแล้วให้น้องบูมแก้มือเนาะ